แห่
สู้มาเข้ามาทางนี้
คนที่หนึ่งคนที่สอง คนสุดท้ายจ่ายเงิน
คิวแน่เลย คิวจ่ายเลยคิวจ่ายเลยคิวเลี้ยง
เคยมากินร้านนี้ไหม
อ๋อในฝัน
ในฝัน <laughs> เมนูแรกพี่อุ้มจะสั่งอะไร
เนื้อวัวเนื้อวัว
อ๋อ
อ๋อ
คนที่สามคนที่สี่
เฮ้ยเขามาพร้อมกัน <laughs> เอาแล้วคนที่หนึ่งได้รางวัลอะไรอ่ะ
อะไร ได้กินคนแรกเลยเดี๋ยวให้เนื้อเลยเดี๋ยวสั่งเนื้อให้ก่อนเลยเคยมากินร้านนี้ไหมพี่เก๋
กระตือรือร้น เคยแต่ว่านานมาแล้ว
เมนูที่ชอบคืออะไรพี่
กุ้งเผา
กุ้งเผางั้นวันนี้ก็จะมากินแข่งกับพี่จ๋าเดี๋ย
ใช่เหรอ
พี่จ๋า
เราตั้งใจมากินกุ้ง
เมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอ
คือนอนไม่หลับเลย เป็นไร
ก็เมื่อคืนพี่จ๋าตีหนึ่งเขายังส่งเมนูมาให้ดูอยู่เลย
เอาเมื่อคืนตีหนึ่งส่งเมนู เขา
ก็ดึกแล้วอ่ะ
อดข้าวตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่า
เออ
ก่อนหน้านั้น นี่หิวแล้วเนี่ย เฮลเฮล นี่เขารอต้อนรับเราเร็ว
พอต้อนรับเสร็จแล้วพี่คิวยังอยู่ไหนเนี่ย พี่คิวบอกโค้ชเลยไปบอกโค้ชเลย
จ่ายตังค์ด้วย
เออมาช้าจ่ายตังค์ด้วย
เอาเฮ้ยเจ้าภาพนั่งดิ เจ้าภาพนั่งดิ
เจ้าภาพต้องเป็นรูปอีดาตั้งแล้วแหละ
อร่อยค่อยสั่ง
โอ้ เขียนมือยิกเลยอะ
เรียกเขาได้ป่ะ
A few moments later.
อีดาบอกกินกันให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวกินเผื่ออีดา
อร่อยมากเลยค่ะอีดา
ไม่จริงใจ
หน้าตามันบอก
จะฟ้อง
ซาซิมิค่ะ ก็ไข่ก็ไข่นะคะ เยิ้มๆไข่เยิ้ม
อือหือ อือหือ อือหือ
กินเป็นบะหมี่เลย
ๆคาโบนาร่าใช้ตะเกียบนะคะ
เออพี่คิว
หนึ่งสองสาม
ทำท่าแบบ ไม่รู้เหมือนกัน เย้
เคยมากิน Harbor ยัง
ไม่เคยครั้งแรก
ชอบอันไหนมากที่สุด
ชอบซูชิวากิว 10
อืม กินคำกินเยอะที่สุดเลย <laughs> พี่อูมชอบอะไรใน
อ๋อยังไม่จบเหรอ
Harbor ที่กินมาเมื่อกี้
ชอบซูชิวากิวด้วยกันวันนี้เหรอวันนี้ชอบซุปหม่าล่า
แล้วกินกุ้งไปกี่ตัววันเนี้ย
โมจ้ะ
ตั้งใจไว้กี่ตัว
หก
ไม่น่าถึง แข่งกันอ้วน
มีอะไรจะบอกอีดาไหม บอกบอส
มา
<laughs> โอ้โห
ขอบคุณอีดามากค่ะ จัดทุกปีนะคะ
ทุกปีเลยเหรอทำย่อยถึงเพชรมงกุฎอ่ะ
โอ้โห
จะพาไปต่างประเทศ
โอ้โอเคโอเคโอเค
มีอะไรจะบอกอีดาไหม
ขอบคุณนะคะพี่ดา
คิว
ครับ
มีอะไรจะบอกเจดาไหมคะ
อ๋อ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณอีดามากๆเลยนะคะ ที่ให้ความกรุณาหนูได้กินของอร่อย อิ่มมาก